ธุรกิจจบลงแล้วเหรอเนี่ย
สวัสดีครับช่องคนไกลบ้านนะครับ
ไปบ้านนั่นเด้เดี๋ยวนี้
มื้อนี้ฝนตกครับ
รอดูคนก่อนแล้วดูว่าประเทศโทรมาไหม
메시지로 보내, 메시지로.
งานมันเร่งนี่ฝนตกอย่างนี้ก็ไม่ได้นี่บัดนี้
ฝนตกเฮ็ดบ่ได้รอครับ
Messenger บ่มีบ่ ก็คือมีเฟซบุ๊กอยู่
ไหนลองดูฮาเซอร์
FB ไหม FB ไหม FB แบตเตอรี่ไหม
เออเธอน่ารักเบาเบา
กีกาโคตรไอโฟน
카톡, 카톡.
แต่นี่ว่ามีขึ้นมาเลยเนี่ย
นอนรอเฮ็ดงานครับ
알았어.
ชวนมามาเยอะ
010-9707-1606.
ยกของยกนี่
할아버지
9707-1606.
กูชินคงชิน
할아버지
1606.
คงยุกเออมาจาก
응.
ส่งเราไป
뭐야, 찍어, 찍어, 찍어.
บลู
할아버지
응.
เราบด
อายุ60กว่าแล้วครับ ยังมาเฮ็ดงานนำกันอยู่
음.
พวกเกาหลีนะ
คนเกาหลีเลย안녕하세요
아, 안녕하세요.
เฮ้ย
เออ
แค่นี้แหละยังมีภาษาไม่ได้แล้วที่กู
이름
유지덕.
유지덕. 오, 유지덕. 이름 유지덕.
เฮ้ย้
โอ
ชอบอ่ะ มันยังไม่ส่งมาเลยมันเพิ่งถึงนี่นี่
รอตัวเจอแล้ว
แต่จีแล้วเรียกกันที เบอร์เล่าโอ้ยได้เบอร์พ่อใหญ่แล้วว่ะโอ้ตายหมดหลอกขอเบอร์เราดินี่
รอเบอร์ยังอีก
เสร็จแน่เสร็จแน่เลย
ว้ายตายตัวมาเลย
โทรมาหามึงแหละ
ตายกูไม่น่าลงกลเลยว่ะ
ดึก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 โทรมาต้องเสร็จแน่
รออยู่นั่นนะรออยู่นี่นะ
กล้องสวยกล้องสวยแกบอก แพงกว่ารถแกอีกนี่
อันนี้ลวดเกาหลีนะครับ ลวด
อีทอมนี่ชวนว่า
ลวด 600
สายยันเลยนะ คืนนี้เลยนะ
ไปไงไปไงไป
อันนี้พันแซงครับ เอาไว้มัด
ไอ้มารวดบ่
เอาไปแซงไปมันรวด
ที่ไหน
นี่ลวดครับ
ดัง
페이스북으로 보내.
있어요? 네,
ไฟไฟบอกไฟไฟบอก
เฟซบุ๊กไหม
FB ส่ง Messenger ไง
ไหน
อันนี้แบบครับ
ภาษาภาษา
Messenger ด้วย Messenger
ไหน
ส่ง Messenger เลยพิมพ์หาคนเลยน่ะ
โอ้แบบก็มุนขนาด
เฮ้ย หาซื้อเหล้ากัน
อันนี้ต่อ
ในเฟซบุ๊กเรา
ป้านี่หาพ่อได้เนี่ยเน็ตบ่มีมัน
เนี่ยพวกว่า
<laughs> เบิ่งแบบก็เป็นนะครับ เบิ่งแทนเกาหลีก็ได้เด้
มึงซื้อบุหรี่เลย
เบิ่งซื่อๆแต่บ่รู้
บอลหนากล่องงามเลยบอลโจน
หัวเถีย
Messenger อยู่ไหน
ไหน
FB ใช่ไหม
เฟซบุ๊ก
FB
เฟซบุ๊กหาเฟซบุ๊กก็พอโอ้ตาย มีดิแกมีเฟซบุ๊กดิ ใส่สูทถูกใจเลย
หน้าฝนเฮ็ดงานลำบากครับ ฝนตกก็เฮ็ดบ่ได้ หน้าหนาวหิมะลงหลายก็เฮ็ดบ่ได้ หยุดครับ
กล้องสวยถ่ายไหนถ่าย
เราน้อยนี่เราน้อยเราน้อยโทรมาหาอย่างอีกเราน้อย
รูปหรือกล้องสวย
เหล็กหลายขนาดครับ แผงข้างครับ
แต่เต็มตรงนี้ไหมเพื่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวถึงนั้นขึ้นมาเนี่ยไอ้นี่เฟซบุ๊ก
เอาเลยพี่สักกินเลย
เฟซบุ๊กกูบ่เห็น
너 하나 찍어. 없어, 지금.
นี่จะเป็นเซนเซอร์ไหม
บักหน่อยไปนอนขายนี่เลยเหรอ ไหนไหนเฟซบุ๊กไหม
ทีมงานนี่มีอยู่แปดคนครับ
นี่เดี๋ยวหา
คนไทยหก เกาหลีสองครับ
เฮ้ย
บ่มาผู้หนึ่งมื้อนี้ คนไทย
บ่มี หมดมันคือเลยเนาะ บ่มีดอก มันจะเป็นเซนเซอร์
แล้วเนี่ยแต่
เจอสายยันเข้าไป
อ๋อ ส่ำนี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องคนไกลบ้านด้วยครับ
ติดตาม